เป็นการออกกำลังกายให้ ด้วงกว่างนะครับผม ตัวนี้ขึ้นมาจากพักตัวได้2 อาทิตย์ หลังจากให้กินอ้อยเต็มที่ ก็มาลองฝึกบินเพื่อให้ ปีกแข็งแรง ลมปอดแข็งแรง ไม่ใช่เป็นการทรมานนะครับ เพราะปกติเราจะทำแบบนี้กันอยู่แล้วสำหรับ ด้วงกว่างชน ฝึกให้เขาแข็งแรง อดทน นี่เป็นด้วงกว่างเพาะนะครับผม ตัวนี้สถานะพ่อพันธุ์ มีหน้าที่สืบพันธุ์ ไว้ต่อยอดปีต่อต่อไป ดูกำลังปีกแข็งแรงขนาดไหนดูครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆ ปั่นป่วน channel ของเราด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นแต่เรื่องของกว่างไปก่อน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม